โย่สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมากับช่อง DD Cover Gaming กันอีกแล้วกับเกม Legends of Runeterra เรากลับมาเล่น deck ธรรมดากันบ้าง ก่อนที่ meta จะเปลี่ยนจากการที่เรเนกตันกับตัวใหม่ๆจะเข้านะจาวานทาริยาอะไรเงี้ยวันที่ผมอ่านเนี่ยตัวละครที่ออกมาล่าสุดเป็นทาริยานะ มี deck หนึ่งที่ผมยังไม่เคยเล่นลงช่องนั่นก็คือ Fizz TF ซึ่งถือเป็น deck ที่ค่อนข้างโกงในปัจจุบัน และเราเจอ deck เดียวกันเห็นไหมถึงได้บอกว่าช่วงนี้ deck นี้มันโกง หา Fizz มาเล่นน่าจะดี Ballistic Bot ก็ยังโอเค
Once I stamp papers, now faces. Evolve or die.
เลือกใช้ใบนี้ Copy Ballistic Bot เหรอ ไม่รู้เหมือนกันว่าดีหรือเปล่า
System upgrade. Humanity is obsolete. Witness perfection.
Spam Bot ไปแล้วกันทั้งนั้น
Can you improve perfection?
ถ้าเขาไม่ลงตัวอะไรมาเธอหน้าผมก็ตีหมด
System upgrade. Progress.
คิดว่าน่าจะบล็อกตัวหนึ่ง
Ordinary. Flesh was weak, but look at me now.
อยากลง TF ไป นายคิดว่าจะจั่วการ์ดหรือจะฆ่ามันเลย จั่วการ์ดแล้วกัน เอางี้เลยเหรอ มันก็น่าฆ่าอยู่แหละ โอเค Mystic Shot
Safety disengaged.
Ignition ใช้ Ignition ใบหนึ่ง เพื่อเราสามารถเอาตัวนี้ไปบล็อกตัวนี้ได้เขาจะมาตี
To the gun show.
ก๊อปอะไรนักหนาวะนะ ไม่เอาไปก๊อปไปเก็บไปก๊อปวิกลี่หน่อยเหรอ อยากลง TF อยู่เหมือนกันนะ แต่ว่า2มานายโดน Mystic Shot ตายอยู่แต่คิดว่าไม่น่ามี
Never lost a fair game or played one.
ไม่น่ามี Mystic Shot 2ใบ โอเค จริงๆผมน่า Ignition สักใบหนึ่ง เอ้า
Safety disengaged.
อ่ะผม Ignition ใบหนึ่งไม่เอาดีกว่า
System upgrade.
ผมว่าเขาไม่ตียังไงตีก็ไม่คุ้ม ใช้สัวทิ้ง Ignition ผ่าน
I am the future. Destiny awaits.
ตีจริงดิ The fuck
Pitiful. Inferior design. Pitiful. Inferior design.
อย่างนี้บอร์ดผมกว้างกว่ามากๆเลยนะ
Can you improve perfection?
ผมจะเอา TF ไปตีด้วย
Looks like trouble.
ล่อ ให้เขาเอามาบล็อกแล้วผมก็จะเอา Mystic Shot ยิง ไม่งั้นเขาจะเคลียร์ TF เลยอยู่แล้วนะก็ปล่อยเข้าไปเวลาเจอ Mirror Match ก็ต้องคิดเยอะนิดนึง Pick a card เหรอ TF เหมือนเป็นตัวเอามาเคลียร์มากกว่า ไม่ใช่มาเคลียร์เลยเรียกว่าเอามา
Disengage. Fire till nothing moves.
เขาเรียกว่าอะไรนะ เอามา ลื้อ spell เขาอะ
Witness perfection, meatbags. Prime and ready.
อยากใช้อะไรที่มันเป็น แบบสร้างอีกสักใบหนึ่งจริงอยากเริ่มรอบมาใช้ Ignition จะได้เอาอันนี้ไปบล็อกนี้ได้แล้วเขาจะมาตี
Can you improve perfection?
โอเค Bubble Fizz ขึ้น Wiggly วิกลี่เรียก Wiggly ดีกว่า น่ารักกว่า ผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ Fizz เนี่ยฆ่ายาก แต่เรามี Elusive ไปบล็อกอยู่ก็ไม่ค่อยใช่ปัญหา
Prime and ready.
ยังเขาเคลียร์ Elusive เราไม่ได้ครับผม อย่างมากผมเอา Wiggly ลงไปอีกตัวหนึ่ง Mystic Shot หมดละ3ใบ
If you want to live, I am the future.
เอาจริงเหรอ Fizz น่าจะใช้สูตรอัพ อ้าวมานาหมดแล้วดิอย่างเงี้ย มีแรมเมจ กำลังคิดอยู่1มานามีอะไรวะที่เขาเคลียร์ได้ มีแรมเมจ
Flesh was weak, but look at me now. Can you improve perfection?
วิกลี่ใบ
Destiny awaits.
คุ้มกว่า แพ้แท็กเลยคุ้มกว่าเพราะยังไงตัวที่เขาบล็อกได้มีแค่วิกลี่อะ เขาใช้ไปกี่ใบแล้วนะใบนี้ น่าจะครบ3แล้วนะ เนี่ยผมจบเกมได้แล้วเนี่ย เกเด็กไซส์2ใบเกมไซส์แล้ว Ignition ก็ได้
I'm always up for a round or two. I'm a people person.
ใช้มานาให้หมดซะ อันนี้ลงไปล่อเขาก่อน ให้เขาใช้การ์ดให้หมดแต่ไม่น่าเขาไม่น่าลงอะไรได้แล้วล่ะ รู้ตัวได้แล้วแหละว่ากำลังจะแพ้น่ะ โอเค มานาหมดเกลี้ยง
Now faces.
ลงอีกใบหนึ่งเอาชัวร์เห็ดว่ะ สวย เวลาเจอ deck mirror เนี่ย เราต้องคำนวณการ์ดของเขาให้มากที่สุด เราทำอะไรได้ เขาทำได้เหมือนกันทั้งหมด น่าจะเป็น แอสเซลน็อกซัสแต่ว่าใส่ วิกเตอร์มาด้วยเหรอ เอามา combo กับแอสเรียลว่างั้นเถอะ โอ้สูตรอัพ ขึ้นมาทำไมเนี่ย แต่ฟิตขึ้นก็โอเค แต่บาลิสติกบอทไปก่อน
I am superior life form. System upgrade.
ลงเลย การ์ดยิง deck นี้เยอะมากอยู่แล้ว
Destiny awaits.
เอางี้แล้วกัน ขอไม่เสี่ยงออฟฟิศไปตีด้วยแล้วกัน
The party has arrived.
สตันไป
I'm always up for a round of all that glitters.
เขาต้องเลือกว่าจะเคลียร์ตัวไหน ซึ่งเขาน่าจะเคลียร์ TF ผมสามารถทำให้ฟิสกลายเป็น Elusive แล้วก็เอาไปบล็อก Ezreal ได้ แต่ว่าฟิสจะตาย ข้ามไป ปล่อย
Safety disengaged. Can you improve perfection? Primed and ready. Join me if you want to.
แปลกแฮะ นึกไม่ออกว่าเป็นเด็กอะไรแฮะ คุ้มไหมเนี่ย แลกกับทาเวน คุ้ม ล็อกเฉยเว้ย ต้องปล่อย ลืมนึกถึงใบนี้ไป ใช่ไหมครับ เด็กนี้ ดาเวนไม่ใช่ตัวแบก Assembly น่าฆ่าทิ้งอยู่เพราะว่ามันอันตราย หาอะไรเล่นหน่อยแล้วกัน แซฟหน้าลง
Now we're cooking.
ปล่อยมันไปแล้วกัน ปล่อยไปแล้วกัน ยังไงก็คงได้8 damage อะนะ คงไม่ได้มากกว่านั้น ค่อยเอา Vulnerable ลากมาเรื่อยๆก็ได้ ปล่อยเข้าไปก่อน8 damage ขอแค่บนมือไม่มีฟารอนก็น่าจะไหวอยู่ เพราะถ้ามีฟารอนนี่เราก็คงต้องเอานี่ก๊อปฟารอนมาแล้วนะ Reckoning การ์ดเต็มมือเนี่ย โดนเผาใบหนึ่ง สองใบนั้นไม่มีอะไรเข้าฟิตได้งั้น ยิงไปเพื่อให้การ์ดไม่เต็มมือ ถ้ามาไม่ Open Attack ก็โอเคอะ ถ้ามีอะไรมายิงเฟสยกเลิกได้อีก3ครั้ง แต่ไม่ได้นึกถึงอันนี้ ค่อยลงฟิตใหม่ๆดีกว่า ตีเลยแล้วกัน รู้สึกอยากใช้ใบนี้แฮะ
Flesh was weak, but look at me now.
ก็ลงแซฟดีกว่า วิกลี่ไม่ขึ้นมือเลยแฮะ โอเค นี่เป็นใบทิ้งได้
Can you improve perfection?
TF มาสูตรอัพมาโอเคอยู่
Deal me in.
อย่างนี้ดีกว่า ไม่ให้มันได้เล่นไป ไม่ให้ TF ได้เล่นเหมือนกันสินะ แต่เราเล่นอย่างนี้ได้อยู่ แต่การ์ดเขาหมดมือแล้วนะ จะทำอะไร เอาเรียกมาตีนี่ โอ้
Earned the right to call themselves Trifarian.
โอเค มีการ์ดเล่นละ
I am ready.
ถ้าจะขนาดนี้ อ๋อ มันจั่ว ใบบนสุดมา หาอะไรเล่นหน่อยแล้วกัน เผื่อได้ หมด อยากได้มานาเพิ่มอีกหนึ่งจัง
System upgrade.
สวยสุดนะครับ วิกลี่ บ่อยไป
Take it to the gun show.
แต่เด็กผม ไอ้การ์ดผมจะหมดเด็กนี่หว่า เชี่ยละ เพิ่งเห็น โอเค ไม่มีอะไรมาเคลียร์ Elusive ครับผม โอ้โคตรตึง ทำได้แล้ว ถือว่าเป็น deck ที่เล่นสนุก แต่ว่าคิดเยอะโคตรๆ เหมือนคำนี้พูดบ่อยนะ เอาจริง deck นี้ตัวแบกเป็น Fizz มากกว่า TF นี่เหมือนเป็นตัวล่อเท้ามากเลยจริงๆ นี่น่าจะเป็น deck สุดท้ายก่อนที่การ์ดเซตใหม่จะเข้าอย่างพวกเรเน็กหรือจาวานอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคลิปต่อๆไปก็คงจะเป็นแลบต่อเรื่อยๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ บาย